การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบภัยค่ะ โดยการเข้าไปในครั้งนี้นะคะ เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนบ้านทับลานในตำบลบุพรามอำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรี คุณขจรโปร่งฟ้า ผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดโครงการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทับลาน โดยการปล่อยขบวนรถพร้อมอุปกรณ์และก็เจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นาย เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากนะคะ นอกจากนี้การช่วยเหลือจังหวัดอื่นที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมีหน่วยงานอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ครบทั้ง เจ็ดสิบสี่ จังหวัดค่ะ ดังนั้นเมื่อเกิดอุทกภัย หน่วยงานที่อยู่จังหวัดในเครือหรือว่าในความรับผิดชอบนั้นๆ ก็จะทำในรูปแบบเดียวกัน อันดับแรกก็คือให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูก่อนว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วก็ส่งทีมงานเข้าไปเสริม เพื่อให้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ หลังจากนั้นก็จะซ่อมระบบที่เสียหายนะคะ ที่อยู่หลังมิเตอร์ แล้วก็ให้คำแนะนำการใช้ไฟอย่างปลอดภัยด้วย ส่วนการป้องกันไฟดูดจากช่วงน้ำท่วมค่ะ ก็จะแนะนำว่าในเบื้องต้นเนี่ยสภาวะปกติ หรือว่าก่อนเกิดภัยพิบัติ ไฟฟ้าจะออกสื่อทุกสื่อเกี่ยวกับการใช้อย่างปลอดภัย เช่น ถ้าตัวเปียกๆ หรือว่าน้ำท่วม ควรจะทำอย่างไรก็มีคำแนะนำหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่อาจจะไม่ปลอดภัย หรือว่าให้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือที่ call center หนึ่งหนึ่งสองเก้า ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อเรื่องของการใช้ไฟอย่างปลอดภัยนะคะ ถ้าพบสิ่งที่ใกล้แนวสายไฟเช่นต้นไม้ป้ายโฆษณา ดูแล้วไม่ปลอดภัยก็สามารถแจ้งมาได้ที่หน่วยงานฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีทีมงานเข้ามาดูแลแล้วก็ให้บริการค่ะ
ถ้าเกิดเราได้รู้ได้รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อุทกภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปไปดูก่อน ว่าสภาพของตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยชำรุดเสียหายมากน้อยขนาดไหนเมื่อเมื่อประเมินเสร็จเราก็จะส่งทีมงานเข้าไปซ่อมแซมเพื่อให้ระบบไฟฟ้าที่เป็นที่เป็นอุปกรณ์หลักของไฟฟ้าเราสามารถใช้งานได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปดู ในส่วนของที่เป็นระบบไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟที่อยู่หลังหลังมิเตอร์ ว่าจะไปให้คำแนะนำจะทำไงให้ใช้ไฟใช้ไฟอย่างปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าเราก็จะทำในในในลักษณะเดียวกัน